นะมีพี่โก้นะครับพี่ชาย
ขออนุญาตครับเชิญรุ่นสี่สิบเจ็ดหน่อยครับเพื่อนเพื่อนสี่สิบเจ็ดครับ
แล้วก็
เพื่อนเพื่อนสี่สิบเจ็ดครับเชิญบนเวทีหน่อยครับ เพื่อนโกะครับเพื่อนจ้าครับเชิญครับ คอมครับ สี่สิบเจ็ดใครยังอยู่บ้างครับเชิญบนเวทีครับ เชิญเพื่อนๆสี่สิบเจ็ดครับ มาร่วมร้องเพลงให้นายครับ เดี๋ยวร้องเพลงให้ท่านหมุนฟังครับท่านหมุน
เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับ หยัดหยัดมานี่ครับหยัด อ่าโอ้ว่ามีมีสามแปดด้วย
เชิญเชิญรุ่นสามแปดด้วยก็ได้นะครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
เชิญพี่หม่ำด้วยครับพี่หม่ำ
น้องหม่ำครับน้องหม่ำครับ
หากเหนื่อยนั้น ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดีหยุดพักเสียที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้
ทิ้งอะไรแล้ว
ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึกลงข้างใน หัวใจ ที่อ่อนแอ เหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ และฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆผ่านมา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
เจอเจอเจอหน้ามามาเยอะหน้ามา
แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยก็มานะครับ ไม่มีแบงค์เลย กว่าจะถึง
กว่าจะถึง
ฝั่งฝันนั้นมันยากเย็น
นั้นมันยากเย็น
อย่าเพิ่งเห็น
อย่างที่เห็ น
ฉันเดินเข้ามา
ฉัน เข้ามา
ง่าย
ง่า ย กว่าจะถึ
จะถึงที่ฉันยื
งที่ฉันยืน
น
กล้ำกลืนฝืนทนเกือบตายน้ำตาผู้ชาย
กำกืนฝืนทนเกือบตายน้ำตาผู้ชาย
เคยไหล
ไหลไม่ใช่เรื่องแปล
ไม่ใช่เรื่องแปล
ก
ก ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ และฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ แต่ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้ มัน ยอมพ่ายแพ้ มัน
ครับ ครับขออนุญาตนะครับวันที่สามสิบนี้เป็นวันที่ผมเศร้าทุกปีนะครับเพราะว่าเป็นเป็นวันที่เป็นวันที่ เจ้านายที่รัก มักจะเกษียณนะครับ ก็คือ ผมรู้สึกเศร้าผมก็เลยไม่ได้ไปงานใครครับผมตื่นผมผมที่จริงผมตั้งใจจะไป
ก็หนึ่งตุลาแล้ว
นะครับ ทุกวันที่สามสิบนี้ผมจะรู้สึกเศร้า ต่อไปเราไม่มีคิงคุงแล้วครับทั้งรุ่นสามแปดทั้งรุ่นสี่เจ็ดนะครับต้องเอาตัวรอดด้วยตัวเองครับ เมื่อกี้ลืมฝากนายไว้กับพี่ไก่ไว้ด้วยว่าฝากรุ่นสี่เจ็ดไว้ด้วยเพราะสี่เจ็ดเหลืออีกสิบปีครับนายครับ ครับครับขอขอฟังขออีกเพลงนะครับ เพลงนายและเราครับ ครับขอขออนุญาตร้องเพลงนี้นะครับ
เฮ้ยใช่วะ
นายและเราครับ
ไม่คือเขาเขาขอให้นายขึ้นก่อนไงโอ้โหพี่จักสุดยอดมากเลยพี่จักจ๋า มันมีแล้วมันมีแล้ว
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ
ใจ
ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จะจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ว้าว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 
สุดยอดมากครับ สุดยอดครับ
สุดยอดครับพี่เกิม
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จงจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จะจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เป็นนายตลอดไป
ครับ ผมคิดว่าทุกๆปีนะครับ ผมให้คำมั่นสัญญา จะมีงานแบบนี้ทุกปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดนาย หรือว่า วันอะไรก็ตามที่เป็นวันสำคัญของนาย พวกเรารุ่น สี่สิบเจ็ด ยังเหลืออีกสิบปี ยังมีแรงที่จะ
ดูแลนาย
ที่จะจัดงานได้รอพูดต่อ เชิญโกะพูดดีกว่านะครับ ขอขอขออนุญาตให้โกะพูดสักนิดหนึ่งแม่งานตัวหลักครับ เชิญพูดครับกสโกะกสกสที่ มีงบประมาณมากที่สุดในขนาดกลางครับนายครับ ประมาณหกร้อยล้านนะครับ เท่ากับโครงการผมหนึ่งโครงการนะครับ หกพันล้าน
พี่โก้บอกว่างบประมาณเป็นทั้งคำมีแต่ใจครับพี่โก้
ครับขออนุญาตเชิญครับพี่โก้ครับ
ครับก็ รุ่น สี่สิบเจ็ด ก็รวมกันขึ้นมาเพื่อร้องเพลงให้นายนะครับ ก็คือ เรารักนายครับ แล้วก็หลังจากนี้จะขอ มอบเพลง ชลประทานชูชาติครับ ให้นายแล้วก็พี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ เกษียณอายุราชการไปแล้วครับ น้องๆยังระลึกถึงคุณงามความดีของพี่ทุกท่านนะครับ แล้วก็จะ เจริญรอยตามนะครับทำตามที่นายสอนแล้วก็ คำสั่งสอนทุกท่านครับ ให้คำมั่นสัญญาว่ากรมชลประทานครับ เพื่อประชาชนครับ
ครับ ศิษย์ชนประทานทั้งหลายนะครับที่ร้องเพลงนี้ได้เชิญเลยนะครับชนประทานทั้งหลายนะครับพี่ๆน้องๆเชิญนะครับ
สำเริงสำราญกันสมใจ ทำงานยิ่งใหญ่หวังพี่กายเพื่อสายชน แม้น้ำจะเหือดหายน้ำใจเรานั้นยังคน เกิดเป็นชาวกรมชนทุกคนภูมิใจไม่คลาย อาชีพชาวชนประทานนักพัฒนาการงานชาติไทย อยู่เหนืออีสานหรือทางใต้แคว้นใดลำบากลำบน โครงการแม้งานใหญ่ตากต่ำเพียงไหนไม่บ่น เขื่อนอ่างเก็บน้ำฝนล้วนชนประทานสร้างมา เราชาวชนประทานสำเริงสำราญกันสมใจ ทำงานยิ่งใหญ่หวังพี่กายเพื่อสายชน
ขออนุญาตเชิญพี่แปรด้วยครับ
แม้น้ำจะเหือดหายน้ำใจเรานั้นยัง
พี่แปรครับ เป็น เออเชิญเชิญที่ปรึกษารุ่นสี่เจ็ดครับพี่แปรครับ
ทุกคนภูมิใจไม่คลาย
เชิญที่ปรึกษารุ่นสี่เจ็ดครับ
ชาวไร่ชาวนาไม่ถอยมีต้องเฝ้าคอยฝนปล่อยลงดิน หน้าแล้งยังมีน้ำชุ่มกินหากินกันได้สบาย แดนทองของชาวไทยรุ่งเรืองสดใสไม่นาย
เชิญครับที่ปรึกษาครับ
หยาดเหงื่อเราเป็นสายร่วมกลายเป็นชนประทาน เราชาวชนประทานสำเริงสำราญกันสมใจ ทำงานยิ่งใหญ่หวังพี่กายเพื่อสายชน แม้น้ำจะเหือดหายน้ำใจเรายังยังคน เกิดเป็นเจ้ากรมชนทุกคนภูมิใจไม่คลาย ใครเล่าเทียมชาวกรมชนถึงมีหรือจนหัวใจลำพอง จะยิงหรือชายน้ำใจพองทุกกองเกี่ยวข้องกันดี กองเกี่ยวมันเกี่ยวทานสามานสามเมืองน้องพี่ บ้านเมืองเราสุขีเพราะมีกรมชนประทาน เราชาวชนประทานสำเริงสำราญกันสมใจ ทำงานยิ่งใหญ่หวังพี่กายเพื่อสายชน แม้น้ำจะเหือดหา
น้ำใจเรานั้นยังคน เกิดเป็นเจ้าของชนทุกคนภูมิใจไม่คลาย
เฮ้ย มึงมึงเต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย เอา เอาว่าไป
One two three
พี่กึ้มว่าไป
เมื่อเรา
อยู่ในดงตาล เปรียบปานอยู่ในปราสาทใหญ่ พี่น้องของเดียวผูกเกี่ยวใจ อยู่หอใดรักกันมันมีคลาย โนนสนสระน้ำก็บัว รอบตัวชื่นชูดูไม่นาย ดอกไม้สวยงามที่เรียงราย แวดล้อมกายล้วนพาสุขสำราญ บางเวลานึกเศร้าเหงาใจ อยากเจอใครไม่ได้ พบผ่าน
ยังบรรเทาเพราะเรา รักบ้าน
แดนดงตาลนี้ถิ่นสำคัญ สร้างรู้สร้างรัก
ล้นสวง
ดุจ
ดวงสุรีสร้างชีวัน
ถิ่นนี้พ้องเราเปรียบสวรรค์ จวบถึงวันสำคัญใฝ่ฝันเอ่ย
บางเว
ลานึกเศร้าเหงาใจ อยากเจอใครมิได้ พบผ่าน ยังบรรเทาเพราะเรารักบ้าน แดนดงตาลนี้ถิ่นสำคัญ สร้างรู้สร้างรักลมสวง ดุจดวงสุรีสร้างชีวัน ถิ่นนี้ของเราเปรียบสวรรค์ จวบถึงวันสำคัญใฝ่ฝันเอ่ย
บูมแล้วบูมแล้ว one two three สู้
สู้ซ่าซ่า Here we are Waterman Can you see Who are we Engineer Engineer ชมท่านสู้สู้ซ่าซ่า Here we are Waterman Can you see Who are we Engineer Engineer ชมท่าน
พี่แปรบอกว่าสามห้าสี่เจ็ดครับงวดนี้ออก
สามห้าสามแปดสี่เจ็ด
แล้วจะซื้อหวยยังไงอ่ะพี่
ผมสี่แปดพี่ ผมขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครพูดถึงงานผมเลย
สี่แปดนี่บอดเลยนะ
ผมมาสามคนอยู่นะ
สี่แปดห้าสองสามเก้าสามหก
สี่แปดด้วยนะ วันนี้มาสามคนแต่ไม่เคยพูดหรอก
ไม่
อยู่เบื้องหลัง
ไม่มึงซื้อไปทุกตัว
อยู่เงาอยู่เงา
ลงทุนเยอะๆหน่อยเด้จะซื้อ
ผมขออนุญาตอีกคนหนึ่งครับเชิญเพื่อนบูธครับเพื่อนบูธเพื่อนบูธมาพูดอะไรหน่อยครับครับเพื่อนบูธครับ
นายนายครับผมรักนายครับ ขอบคุณครับ
โอ้นายครับพวกผมก็รักนายเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าสี่เจ็ดหรือสี่แปด สามห้านะ
โอ้นาย
สามแปด
มีแต่คนรักนายครับ
ทุกคนมาที่นี่รัก
พอแฟ แต่งงานฉันเลยอกหัก ทิ้งความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรีได้ได้แค่นี้พี่ได้
ได้จ๋าได้จ๋า ได้จ๋าได้จ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพลงอีกเพลงนะครับรู้สึกผมจะเป็นก่อน
นายจ๋าอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยว
ต้องใส่หลับแล้ววะฮะใครไปขุดมันไหนวะไปขุดนายจ๋าออกมาหน่อย
พี่พี่สาธิตนรินทร์ใช่ไหมครับนายจ๋าเนี่ย สาธิตอำลอยสาธิตนรินทร์ครับ
พอดี สาธิตอำลอยอยู่นี่สาธิตนรินทร์ ตอนนี้สาธิต
อยากฟังเพลงคู่สาธิตสองสาธิต
เออที่จริงนะมันต้องวัดกันหน่อยนะ
สาธิต บ้านเลขที่สี่สิบเจ็ดกับสาธิต
มันต้อง
บ้านเลขที่ห้าสิบแปดนะ
คนละสาม
คนบ้านซอยหกอ่ะอยากฟังจัง
ที่จริงนะไอ้สามข้อแรกนะผมลืมไปว่าพี่แคปจะทำได้ดีกว่าผม แต่ผมทำข้อเดียวที่ดีกว่าพี่แคปคือข้อสุดท้าย
กตัญญูรู้คุณ
ผมแซวเล่นนะครับ เพราะว่าเพราะว่าพี่แคปเขาจะมุ่งมั่นในเรื่องทำงานดีนะครับ
ชีวิตพอเพียง
ชีวิตพอเพียงใช่ไหมรอและอะไรต่อครับเชิญครับรอ ผมจำไม่ได้จริงๆเลยนะผมจำได้ข้อเดียว
กตัญญูรู้คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกเพลงนะครับ ชายชาติชลกรนะครับผมว่าเพลงนี้เพราะครับทุกคนน่าจะร้องได้ครับ ครับครับ พี่พี่แปรครับที่ปรึกษา น่าจะจำได้ใช่ไหมพี่ ยัง
มึงไม่บอกกูก่อนเนี่ย
เอา เอา มันขึ้นยังไงวะ พี่ตุ๋ยนำเลยครับ พวกเราชายชาญชนละกรนั้นกาเด่นกว่าเจ้าสถาบันใด ใด มีความรู้ชูเชิดเธอศักดิ์ศรี วินัยสีเลือดหมู
นั่นไงใครลำลือ องค์นาคาชนประทานนั่นแหละนางามเด่น
สายตาราดังเป็น เลือดเนื้อและชื่อเกียรติศักดิ์นรชต้องให้ลำลือ ให้โลกระบือไปไกลแสนไกล ข้าขอปฏิญาณสาบานตนข้าจะชูกรมชนไว้คู่ไทยศักดิ์ศรีสามัคคีอีกมีวินัยพิริยะ มันไว้ชั่วกาล
เพลงนี้เพราะมากครับ ผมว่าทุกคนร้องได้ครับ
ขอบคุณครับ
ไม่
ขอบคุณนายครับ
เฮ้ยจากที่แปลบอกว่าถ้าต่อจากเพลงนะไอ้เบสครับ กอดคอเท่ารุ่นกอดคอเท่ารุ่น
อ้าว เอาผมผมมีมุกครับทุกคนรุ่นสี่เจ็ดทำตามผมนะครับ แล้วก็จบเลยครับ พอดีมุกนี้นายใช้มาแล้ว
กูว่าแล้ว
เอาพี่แปรนะครับ
ไม่ขนาดทำงานมึงยังทำแค่นี้เองไงฮะ
ใช้ชีวิต
ว่าแล้วอาคารพังหมดเลยอ่ะ
ใช้ชีวิตพอเพียงครับ ทำงานไปวันๆครับ
สามแปด
จบแล้วครับ
ยอมมันยอมมันมันนับ
มันเยอะกว่าเดี๋ยวมันเหยียบเรา
ครับขอบคุณครับที่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณที่ปรึกษานะครับขอบคุณพี่เกิ้มครับ
มึงมึงก็มาตอนคับขันทุกทีนะ